Welcome to Sky Plants. Wow!
ดีค่ะพี่นิด
ฮัลโหลสวัสดีจ้าสวัสดี
ค่ะอ่าวันนี้พี่นิดจะมาแนะนำอะไรคะ
อันนี้คือกวักมรกตดำเนาะ
ค่ะ
อันนี้เป็นต้นต้นอันนี้เขาจะเรียกเป็นกวักมรกตอินโดนะตัวนี้
อ้าวเหรอมันต่างจากมันจากจากบ้านเรายังไงอ่ะพี่นิด
ใช่ อันนี้จะใบใหญ่มาก
อ๋อใช่ใช่ที่เห็นไอเราก็นึกว่า
ใช่ ที่แรกก็
มันแบบว่าแก่หรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็เข้าใจอย่างนั้นเหมือนกัน แต่พอพอมาเห็นแล้วแล้ว เราไปนั่นมาเราไปศึกษาใช่เขาก็จะบอกว่าเป็นกวักมรกตดำอินโด
ไปสอบถามเขามา ถ้าเป็นดำอินโดจะใบใหญ่ๆแบบนี้อ่ะเดี๋ยวไปเอามือเทียบโอ้โหใบใหญ่มาก
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่เอาตัวของไทยมาให้ดู
โอเคโอเคเดี๋ยวมาเทียบกัน
เนี่ยใบก็จะต่างกัน
อันไหนคะอันนี้คือของไทยใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะของไทยเนี่ย
อ๋อมันก็จะได้ใบแบบทรงแค่ประมาณนี้เนาะพี่นิดเนาะ
ใช่ถ้าถึงใหญ่ขึ้นมาก็จะได้แค่นี้
อ่าจะยังไงก็ไม่ใหญ่เท่านี้นี่อะดูเนี่ยใบใหญ่มาก
ใช่ เนี่ย ตัวนี้ยังไม่ได้แยกนะคะคือ
อ่า ทีนี้วิธีการขยายพันธุ์ของพวกกวักมรกตอะค่ะพี่นิดใช้การขยายพันธุ์ยังไงคะ
มัน มันจะมีสองแบบนะแบบหนึ่งก็คือเสียบใบ
ค่ะ เสียบใบคือ
อันนี้คือการมาจากใบเขาก็จะได้หัว เขาก็จะได้หัวประมาณนี้
อ๋อ ค่อยๆแตกหัวขึ้นมาก่อน
เขาจะแตกหัวขึ้นมาก่อนจากใบแล้วเขาก็จะทิ้งใบ
อ่า ค่ะ
ทิ้งใบไปปุ๊บเขาก็จะกลายเป็น
ต้นใหม่
เป็นต้นใหม่เป็นหัวขึ้นมาแล้วแทงหน่อใหม่ขึ้นมาเนาะ
อ่า ใช้เวลานานไหมคะจากใบหนึ่งใบ
อ่า นานมากนี่นะ ตัวตัวดำนี่จะนานมาก
อ่า
ประมาณเกือบเดือนน่ะ
เกือบเดือนถึงจะแทงหัว
ใช่ถึงจะแทง แทง
อ่า
จะแทงใบน่ะ จะแทงขึ้นมาเป็นต้นน่ะหนึ่งเดือนแต่เป็นหัวน่ะ
อ๋อ อ๋อ
จะเป็นหัวเร็ว
อ๋อเป็นหัวเร็วแต่กว่าจะเกิดใบ
ประมาณสองอาทิตย์เขาก็จะเป็นหัวแล้ว
อ่าวัสดุปลูกล่ะคะที่แบบว่าเวลาเราไว้ชำอะค่ะพี่นิด
ตัวนี้ อ่าก็จะเป็นพวกพีทมอสผสมเพอร์ไลท์อย่างเดียว
อ่าแค่นั้น
ตอนตอนเพาะนะ ตอนที่เสียบใบเขานะ
ต้องอบไหมคะ
อ่า ไม่ต้องอบค่ะตัวนี้
เอาพีทมอสกับเพอร์ไลท์ในเอ่อเอ่อเท่าเท่ากันสัดส่วน
ผสมเพอร์ไลท์อย่างเดียวค่ะ อ่าก็ใช่ใช่
สัดส่วนเท่าเท่ากันแล้วก็เอาเขาจิ้มไว้
จิ้มใบไว้
อ่าไว้ในร่มๆก่อน
ในในร่มเลยตัวนี้นะในร่มเลยจะแนะนำแล้วก็ให้น้ำปกติทุกเช้า
ค่ะ ค่ะ
ตอนเร่งเขาน่ะเขาก็จะช้าหน่อยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อ่าแล้วเดี๋ยวเขาก็จะเกิดหัวแล้วก็ค่อยเป็นใบใหม่ใช่ไหม่คะแล้วพอเราได้เกิดหัวเป็นใบใหม่แล้ววัสดุที่เราจะปลูกหลังจากเราเพาะคืออะไรคะพี่นิด
เนี่ยเลย ใช ก็ ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆอ่า พวกกระบองเพชรเนาะตัวนี้น่ะ
ใช้ดินแคคตัสว่างั้น่อ่า
ถ้าจะให้ดีใช ใช้ดินแคคตัสได้เลย
ก็คือโปร่งหน่อย
โป่งแล้วก็ถ้ามะพร้าวสับก็ได้ แต่เชื้อรามันก็จะมา
อ่า
ต้องเน้นว่าถ้าเป็นไปได้ก็จะเป็นเหมือนแคคตัสดินแคคตัสดีกว่าที่โป่งๆ
ใช้ดินแคคตัสเลี้ยงกวักมรกต
อาทิตย์ละครั้งน้ำเป็นเดือนได้เลย
ไม่ต้องไปรดทุกวันอ่า
ใช่ใช่คล้ายๆกับ กระบองเพชรเลยใช่ใช่ใช่
แคคตัสเลยอ่า นี่นะคะก็คือข้อแตกต่างเนาะระหว่างกวักมรกตดำที่เป็นของไทยนะคะกับของอะไรนะคะอินโด
ใช่ อินโด
ใบจะใหญ่นะคะ
ต้นจะใหญ่ลำต้นจะใหญ่
ต้นจะใหญ่อ่าเพราะว่าไทยมันจะไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้เนาะเวลาเต็มที่อ่า
บางทีก็คนก็ตัดข้อได้มันจะตัดข้อตัดข้อ
เราตัด ตัดข้อชำเหรอ
ใช่แต่จะไม่ได้หัว
แต่จะได้ใบยอดขึ้นแทงข้างบนต่อไป
จะได้แค่ราก
อ่า
ตัวนี้จะไม่ได้หัวนะเวลาเราตัดตัดกิ่งชำน่ะ
อ๋อถ้าเราตัดกิ่งชำเราจะไม่ได้หัว
จะไม่มี
เราจะได้ราก
จะได้แค่ราก
แล้วเขาก็จะแทงใบใหม่ขึ้นมาตรงนี้เลย
เขาก็เขาก็จะแทงตามรากทีนี้
อ๋อเหรอ
ใช่เขาจะแทงตามใช่ออกมาเพิ่มตามรากเขาเลยแต่จะไม่ได้หัว
คือออกมาพุ่มข้างๆ อ๋อ โอเค จะไม่ได้หัว
จะเป็นข้อแทน
แล้วอันไหนดีกว่าพี่นิดระหว่างหัวกับเป็นข้อแทนเนี่ย
ก็ถ้าข้อน่ะมันก็จะได้ลำต้นใหญ่ ถ้าเป็นหัวก็จะนาน
อ๋อ นาน แต่ว่าได้ได้ปริมาณ
นานมาก ใช่นานมากแล้วก็เวลาหัวน่ะเราเวลาเราเอาไปยกทำเป็นบอนไซน่ะก็จะสวยแล้วแต่คนที่ชอบ
อ่า อ๋อ มันมีการทำบอนไซด้วยเหรอ
มีเคยทำแต่ตอนนี้ ไม่ค่อยได้ทำ
ไม่มีเวลา <laughs> โอเค
ไม่มีเวลาได้ทำ
อ๋อ จริงๆมันทำบอนไซได้ด้วย
ใช่เขาก็จะยกหัวขึ้นมา
โชว์โคดว่างั้น
เมื่อก่อนใช่เป็นเหมือนมันโขดอะเป็นไม้โขดไง
อ๋อ โอเค
อ่า
โอเคโอเค
แต่สวย
โอเคค่ะ เป็นความรู้มากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ